สวัสดีครับผม ในคลิปนี้ก็อยู่ใน Telegram นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ logout ออกจากระบบ วิธีการทำนั้นไม่ยาก มาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Telegram ของเพื่อนๆก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่เมนูขีดขีดขีดสามอันมุมซ้ายมือด้านบนตรงนี้นะครับ จิ้มลงไปหนึ่งที จากนั้นนะครับให้ไปที่เมนู Setting นะครับ หรือรูปฟันเฟือง อ่า เมื่อมันเข้ามาแล้วให้สังเกตตรงเมนูจุดๆๆสามอันตรงนี้นะครับ มุมขวามือด้านบน ให้เอานิ้วแตะลงไปได้เลย มันจะมีเมนูชื่อว่า Logout นะครับ หรือว่าที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีลูกศรชี้ไปทางด้านขวานะครับ ให้กดลงไปได้เลยครับผม จากนั้นให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่ม Logout สีแดงตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดเรา Logout เนี่ย อ่า พวกข้อความที่เป็นความลับเนี่ยก็จะถูกล้างไปด้วยนะครับผม ถ้าใครมั่นใจแล้วก็กดที่ปุ่ม Logout อีกหนึ่งที เพียงเท่านี้ก็ Logout เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ